แพนด้ามาเร็ว เอ๊ <laughs> ว้า อย่างงับมือนะ อย่างงับมือนะ เอาเดินตามมา เดินตามมา <laughs> ไปที่ถ้วยหนุน นะ ไหนถ้วยอยู่ไหน นั่งลงก่อน นั่งลง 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 นั่งลงก่อน กินไก่ย่างน่าอร่อยจริง ฮะ ชื่อเรียกแต่ดำ อันนี้คือแม่เจ้าดำ นี่เจ้าดำน้อยนี่ เจ้าดำน้อย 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 อะไร มาจุ๊บจุ๊บอะไร จุ๊บจุ๊บอะไร จ๊ะเอ๋หมาสวย อะดึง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 อะดีใจดีใจดีใจเจอกันอะดีใจ เสื้อขาดแล้วเหรอ ฮะ เสื้อขาดแล้ว เสื้อขาดแล้ว หายหนาวยัง หายหนาวยัง ไปจะถอดเสื้อให้ปะ ไป ไป มาเร็วลุก แพนด้า แพนด้าเสื้อขาด แพนด้าเสื้อขาด ไหนกี่รู ใครทำเสื้อขาด ดัมมี่ทำเหรอ มาเร็ว มาเร็ว ไป มาเร็ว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  ไอ้ดัมมี่ถอยไป เราจะถอดเสื้อกัน มาแพนด้ามา อะไรเนี่ยเธอไม่ได้เขียนเอ้า <laughs> อ่ะสวัสดี สวัสดีค่ะ อืมถอย มานี่ถอดออก ดัมมี่ถอยนั่งลงนั่งลงแพนด้านั่งลง เอ้ยจะถอดออกให้นี่ ถอดเสื้อถอดเสื้อเอาขามา ไม่ยอมถอดเหรอ ขามา ถอดให้นะถอดให้นะ ถอดไม่ได้เหรอ เอามาสิ อย่ากัด จะถอดให้นี่ อย่าหยุดนะ เออไม่ทำให้เจ็บหรอกแหม อย่าดิ้นนะอย่าดิ้นนะ เออไป เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว สู่อิสรภาพ เออ ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยาดีใจไหม ดีใจหรือเสียใจ บายบาย จะเอาไปไหน ชอบเหรอ ชอบเหรอ ชอบหรือไม่ชอบเนี่ย อะขออะขออะขอหน่อยนะอะขอหน่อยนะอะขอหน่อยนะขอหน่อยนะจะเอาไปทิ้งจะเอาไปทิ้ง ไม่ยอม นี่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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้อยู่มาตั้งสองอาทิตย์ ไม่เหลียวแลเลยนะ ไม่เหลียวแลเสื้อเลยนะ